คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิก เลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกมบูอาคายครับวันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางการฟาร์มกิจกรรมปิดเทอมภาคฤดูร้อนของประธานฮินะนะครับนะต้องบอกเลยว่ากิจกรรมรอบนี้นี่ค่อนข้างจะมีเสริมอย่างอื่นเยอะพอสมควรเสริมเนี่ยก็คือมันมาเพิ่มครับผมในส่วนของด่านคำขอพิเศษนะครับผมก็เข้ามาช่วงนี้เช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยจะมีคำถามตามมากันนะครับว่าพี่ครับผม Action Point ของเราเนี่ยเอาไปลงอะไรก่อนดีโดยส่วนตัวนะครับผมผมขอแนะนำเอาไปลงกิจกรรมก่อนนะครับนะ
後片付
เข้าผิดเข้าผิดอ่ะโอเคครับเอาไปลงกิจกรรมก่อนนะครับผมเพราะว่าหลักๆแล้วกิจกรรมนี้มีการแจกคงแจกเพชรด้วยนะดังนั้นเนี่ยพยายาม
ああ、先生。合宿のスケジュールはちゃんと確認した？今日もこんなに暑いし、
ไล่เก็บนะครับผมอย่างน้อยก็คือในเรื่องของภารกิจและก็ของ
水分補給はこまめにね。
ในร้านค้าที่สำคัญสำคัญครับผมเอามาให้หมดด้วยและยังไม่จบแค่นี้ครับผมยังมีในเรื่องของมินิเกมภาคปฏิบัติด้วยนะโดยมินิเกมภาคปฏิบัติเนี่ยจะเป็น rhythm game นะครับนะเวลาเราเล่นกิจกรรมพวกนี้ภารกิจพวกนี้เนี่ยมันจะมีเพชรแจกด้วยนะครับนะ
先生からのご支援、ありがたく頂戴します。
อ่าและก็มีเงินมาด้วยครับดังนั้นเนี่ยแนะนำเลยนะครับผมว่าควรเล่นนะครับนะอย่างน้อยก็เอาเพชรมานะครับผมและก็เงินใครที่ช่วงนี้ขาดแคลนกระตังก็จัดมาตรงนี้ได้เลยครับ อย่าลืมเล่นนะในส่วนของ rhythm game นะครับมันเป็นการสะสมคะแนนครับดังนั้นเนี่ยต่อให้เราเล่นเกมแนวนี้ไม่เก่งก็ไม่เป็นไรครับผมแค่ขยันเล่นก็สามารถจะทำได้แล้วนะครับผมก็จะมีทั้ง normal hard very hard นะค่อยๆไล่ step ไปครับ อ่ะ
いらっしゃい先生。
เรามาเริ่มในส่วนของแนวทางการฟาร์มกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับนะ
見ての通り、夏合宿の準備は完璧。
อย่างแรกครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่ากิจกรรมนี้นะครับผมนะถ้าเกิดใครที่เพิ่งมาเล่นครั้งแรกครับ
何でも言って。
แนะนำให้เล่นในส่วนของโหมด story ก่อนนะครับอย่างน้อยเอาด่านหนึ่งเพราะว่าด่านหนึ่งเนี่ยจะแจกตัวของอิซึมิซัมเมอร์นะครับผมซึ่งเป็นตัวละครเพิ่มโบนัสนะครับผมให้กับอ่าของครับผมเพิ่มโบนัสในการอัตรา drop ของให้กับเราดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครยังไม่เคยเล่นนะก็ไปเอาด่าน story ด่านหนึ่งก่อนนะครับเพื่อเอาตัวละครมาจากนั้นนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมฟาร์มกิจกรรมด่านกิจกรรมที่สามารถฟาร์มได้ครับผมมีทั้งหมดอ่า เอาจริงต้องบอกว่ามีทั้งหมดสี่ด่านแหละแต่ผมแนะนำฟาร์มแค่สามด่านนะครับก็คือด่านแปด เก้า สิบนะครับผมสามด่านนี้โดยด่านแปดนะครับผมก็จะเป็นด่านที่ เอาขออภัยครับผม นี่ด่านแปด เก้า สิบนะครับนะโดยด่านแปดเนี่ยจะเป็นด่านที่ drop สองอย่างก็คือกล่องพัสดุเกเฮนากับข้าวโพด ส่วนด่านเก้านะครับนะก็จะเป็นกล่องพัสดุเกเฮนากับแว่นกันแดดและก็ด่านสุดท้ายครับผมก็จะเน้นในเรื่องของการฟาร์มได้ในส่วนของกล่องพัสดุของเกเฮนานะ อ่าสามด่านนี้นะครับนะส่วนด่านเจ็ดเนี่ยมันจะเป็นด่านที่ drop ทุกอย่างนะครับนะด่านเจ็ดคือ drop ของทุกอย่าง อ่าซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าการฟาร์มนะครับผมจะคล้ายกับอีเวนต์ขนมหวานของคาซุสะเลยแต่คาซุสะเนี่ย ต้องบอกว่าตัวละครที่ได้โบนัสนะครับผมนะน้อยมากแต่ของอีเวนต์รอบนี้เนี่ยมีตัวละครที่เราสามารถจะเอามาเป็นตัวโบนัสเนี่ยค่อนข้างจะเยอะดังนั้นเนี่ยอัตราการ drop ของเนี่ยมันก็เลยเยอะกว่านะครับนะ อ่ะอย่างเนี้ยครับผมนะมีอิวริอิวริว่ายน้ำจุนโกะอาคารินะครับนะอย่างน้อยเนี่ยครับผมนะจุนโกะอาคาริจูริเนี่ยสามตัวเด็กกับตัวละครหนึ่งดาวสองดาวนะครับนะมันจึงไม่ยากเท่าไหร่ถ้าเกิดเราจะเอาตัวละครนี้บางคนมีอิวริอิวริซัมเมอร์ด้วยก็สามารถ drop สองครับผมได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หากเราใส่ครบนะครับผมนะเราจะได้ของ drop เพิ่มเนี่ยครับผมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยสูงสุดของเราอ่ะแว่นกันแดดครับผมก็จะมีฟูกะอิซึมินะครับนะอิซึมิธรรมดาฮินะฮินะซัมเมอร์ฮินะธรรมดานะครับนะก็เรียกว่าถ้าเกิดใส่ของครบก็เหมือนเดิมครับผมได้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน อ่า ส่วนตัวของกล่องพัสดุนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะก็จะมีค่อนข้างตัวละครให้เราสามารถใส่ได้เยอะขึ้น อ่ะก็พูดง่ายก็คือยิ่งเรามีตัวละครเยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งได้ฟอร์มฟาร์มเยอะขึ้นนะโดยหลักๆแล้วผมจะลงสองรอบโดยรอบนึงนะครับผมนะรอบแรกผมจะเน้นในเรื่องของการเพิ่มโบนัสในส่วนของกล่องพัสดุพอเราผ่านด่านเสร็จปุ๊บให้เราทำการลงรอบซ้ำนะครับนะและเปลี่ยนตัวนักเรียนครับผมที่ลงด่านนี้ให้เป็นในส่วนของโบนัสเอาข้าวโพดนะครับอ่าเพราะว่าทางระบบมันจะจดจำไว้นะว่าเฮ้ย รอบนี้เรานายได้โบนัสสูงสุดไปแล้วของกล่องพัสดุใช่ไหมหากเราลงรอบหน้าไม่ใส่นักเรียนเนี่ยระบบมันจะจำระบบโบนัสสูงสุดของเราอยู่แล้วนะเราก็จะได้เบิ้ลขึ้นมาดังนั้นลงสองรอบครับผมนะก็จะได้ของครบครับผมถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเห็นไหม โอเคนะครับผมนะจากนั้นก็ฟาร์มนะครับผมด่านแปดด่านเก้าด่านสิบ สามด่านนี้ครับผมไปแลกของในร้านค้าให้ครบนะแน่นอนว่าไอ้กล่องนี้นะครับนะกล่องพัสดุของเกเฮน่าเนี่ยมันจะเอาไปแลกครับผมที่ช่องแลกของ
ゲヘナの鉱床が入った箱を拾って私
อ่ะโดยกล่องแลกของนะครับผมนะ
いろんなものと交換できるよ。
มันจะให้เราทำการสุ่มของในนี้ ซึ่งแน่นอนว่ารอบที่หนึ่งถึงรอบที่หกนะครับผมของจะถือว่าคุ้มมากแต่หลังจากรอบที่หกไปปุ๊บเข้าสู่รอบที่เจ็ดอันนี้ก็เริ่มจะกากแล้วดังนั้นเนี่ยอย่างน้อยขั้นต่ำกิจกรรมนี้ก็ควรจะเล่นให้ครบนะครับผมหกรอบแรกนะเพราะหกรอบเนี่ยก็ค่อนข้างจะถือว่าใช้ของถูกแล้วก็ อ่าคุ้มอยู่นะ หลักๆครับผมของที่คุ้มๆเนี่ยก็จะมีพวกหินขั้นสูงเอ้ยนะครับผมนะพวกหินแร่นะครับผมเงินพวกนี้แต่ถ้าเกิดลูกค้าเราเซเซไม่สนใจนะครับนะ ก็สามารถจะปล่อยข้ามได้และเอาแค่กล่องพัสดุเดียวก็ได้นะเพราะว่าอย่าลืมว่ามันมีด่านคำขอพิเศษแยกต่างหากด้วยถ้าเกิดใครที่ต้องการจะไปฟาร์มเหล่าของเหล่านั้นนะครับ
ああ、先生。外出のスケジュールはちゃんと確認
ในส่วนของร้านค้ามีอะไรหน้าแรกบ้าง
なかったみたい。夏合宿に必要なものは大体何でも揃ってるね。
ในส่วนของร้านค้าข้าวโพดครับก็เหมือนเดิมนะใบรายงานนะครับผมนะพวกนี้ก็มีการใช้งานอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว ขอครับผมอ่าบูเลนะครับผมบูเลนี่ของเกเฮนาอันนี้ต้องบอกว่าเกเฮนาเนี่ยเป็นนักเรียนที่มีการหยิบมาใช้บ่อยมากเป็น meta ครับหลักๆเลยดังนั้นเนี่ยไอ้พวกซีดีที่พวกนี้เนี่ยยังไงก็ไม่เคยพออยู่แล้วเอาแลกมาเก็บได้เลยครับส่วนฝั่งของวัตถุดิบหลงยุคอันนี้ต้องบอกเลยว่าแล้วแต่เลยนะเพราะว่าบางคนเนี่ยต้องบอกว่าสายเติมมาเนี่ยก็อาจจะมีของพวกนี้เยอะมากของผมเนี่ยมีเกือบห้าร้อยกว่าอันเลยก็เรียกว่าไม่ค่อยมีความจำเป็นในการฟาร์มพวกนี้เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นผู้เล่นสายฟรีของมีน้อยอันนี้แนะนำว่าซื้อเก็บไว้หน่อยกันดีกว่านะเพราะว่าค่อนข้างจะเป็นของ basic basic พอสมควรเลยครับนะพวกกระดาษไวนิลพวกนี้ ส่วนร้านค้าแว่นกันแดดนะครับผมก็ไม่ต่างกันนะก็พวกหินอัปเกรดนะครับผมนะใครที่ที่ขาดแคลนก็จัดไปได้เลยและเช่นเดียวกันตำรา skill ต่างๆของเกเฮนา และก็สุดท้ายก็คือเรื่องเลนนะครับนะก็ไม่ต่างกับพวกกระดาษไวนิลเมื่อกี้นี้ การแลกไปเรียบร้อยครับต่อไปครับผมหมวกกันน็อกนะหมวกกันน็อกนี่ก็ได้มาจากการสุ่มแลกของโดยเอาการกล่องพัสดุของเกเฮนาไปทำการแลกมานะครับผมนะและก็จะได้หมวกกันน็อกมาหมวกกันน็อกนี่ก็เอามาแลกอันแรกเลยครับผมเพชรฟ้านะครับผมนะ พันสองร้อย เพชรเอากลับบ้านมาก่อนเพราะว่ามันคุ้มที่สุดแล้วส่วนที่เหลือนะครับผมนะก็ดูตามความเหมาะสมนะใครที่ชินสื่อนะครับผมอยากจะดันขึ้นไวๆก็แลกมาเพิ่มก็ได้นะส่วนถ้าเกิดใครเสร็จอินิกมานะครับผมก็จัดไปเอาง่ายๆก็คือบนๆเนี่ยค่อนข้างจะดีทั้งนั้นเลยอยู่ที่ความชอบนะครับว่าใครจะฟาร์มตัวนี้มากแค่ไหนอย่าลืมเอาเครดิตไปด้วยเพราะว่าเครดิตเนี่ยเราก็ไล่จากสูงมาต่ำนะครับผมนะก็ห้าพวกนี้ก็คือเยอะสุดก็คุ้มสุดแล้ว นะก็พอแลกข้างบนเสร็จปุ๊บไม่รู้จะแลกอะไรก็มาแลกเครดิตตุนก่อนก็ได้ อ่ะก็โอเคครับประมาณนี้นะครับผมในส่วนของแนวทางการฟาร์มกิจกรรมปิดเทอมฤดูร้อนของประธานฮินะนะก็
いらっしゃい先生。見ての通り、夏合宿の準備は完璧。
ถือว่า สบายๆนะครับ
何でも言って。
เพิ่มเติมนิดนึงก็แล้วกันตอนนี้ด่านคำขอพิเศษนะครับผมก็มีช่วงเวลาเวลาเดียวกับกิจกรรมนี้เช่นเดียวกันกิจกรรมนี้ก็จะมีอยู่แค่เจ็ดวันเท่านั้นนะดังนั้นเนี่ยพูดง่ายก็คืออังคารหน้ากิจกรรมนี้ก็จะหมดแล้วดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่ยังฟาร์มนะครับผมนะฟาร์มตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยและยังเหลือ action point เหลือก็สนใจจะไปฟาร์มด่านคำขอพิเศษก็จัดไปแต่ว่า normal คูณสอง hard คูณสองกำลังมาต่อจากอีเวนต์นี้เลยนะครับนะพออีเวนต์นี้หมดปุ๊บ normal คูณสอง hard คูณสองก็จะมาแล้วก็เตรียมตัวใครที่จะลองไปฟาร์มพวกด่านพวกนั้นของ tier ก็เก็บ action point ไว้ได้เลยนะครับวันนี้ผมฮอสแคทก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องรู้ด้วยครับบ๊ายบายสวัสดีครับ